มีครั้งหนึ่งที่ประทับใจจำได้มากก็คือว่า เราหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็คือก็เห็นเราหงุดหงิดเขาก็ถามเราว่าเออโมโหหิวใช่ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็ไปงั้นไปกินข้าวกันก็คือ
อ๋อ
เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไงมากกว่าที่เรารู้จักตัวเองอีก
งานที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ทั้งหมดก็คงต้อง ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติ สละเวลามีค่านะครับ มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ดูน่ารักมากๆ เมื่อเขาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ผ่านมาแบบ 7-8 ปีแล้ว เขาก็ได้พิสูจน์ว่าแบบเขาสองคนแบบ เข้ากันได้ดี แล้วก็ เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยอะค่ะ
ฉะนั้นมาถึงวันนี้ครับก็รู้สึกว่าความรักของเขาทั้งคู่เนี่ยมั่นคงและก็พร้อมที่จะมีครอบครัวนะครับก็รู้สึกยินดีอย่างมาก
ความรักเปรียบเสมือนต้นไม้นะครับ ต้องช่วยกันรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็จะทำให้มันเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปเรื่อยๆนะครับ
คือนุ่นก็ทำอะไรให้เราหลาย ๆ อย่างเนาะช่วยเหลือตลอด support ตลอดนะครับ ในขณะที่เราเองก็ทำหลาย ๆ อย่างที่ทำให้นุ่นไม่พอใจ <laughs> หงุดหงิดเนาะ ก็ขอสัญญาว่าเราจะทำเรื่องให้เธอไม่พอใจน้อยลงเนาะ แล้วก็จะรักเธอตลอดไป
ใจค่ะ คือเป็นครั้งแรกที่ออกมายืน
อา
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้คือดูหล่อดูสวยทั้งคู่เลยค่ะ
อยากให้น้อยได้เจอคนดีๆ แล้วก็
ค่ะ
อยากให้มีคนมาดูแลน้อยให้ดี แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามก็คือเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากแล้วว่าก็คือรู้สึกว่า ไม่ว่ายังไงน้อยก็จะมีเราเสมอ
นุ่นแบบมี moment ของนุ่นที่แบบมีความสุขขนาดนี้ แล้ววันนี้ก็คือนุ่นแบบยิ้มกว้างมาก ก็อยากจะให้นุ่นแบบ มีรอยยิ้มที่กว้างอย่างเงี้ยตลอดไปนานๆนะคะ
ก็คือขอบคุณนะคะขอบคุณที่แบบคอยอยู่ข้างๆเสมอค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอบคุณที่แบบ ก็ยัง อยู่กับเราในวันที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีค่ะขอบคุณที่เป็น พื้นที่ปลอดภัยให้เราเสมอ จะคอยอยู่ข้างๆนะแล้วก็ ขอให้เราสองคนก็คือได้อยู่ คู่กันไปเคียงข้างกันไปแบบนี้ตลอดไป